เมื่อวานเนี่ยเราไลฟ์ไปแล้วในส่วนของ AMD Ryzen ห้า เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ แล้วเรากำลังจะคุยเปรียบเทียบกับ Ryzen ห้า เจ็ดพัน ซีรีส์ที่เป็นตัวเล็กสุดอย่าง เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ ในแง่ของราคามีความแตกต่างกันถึง สี่พันแปดร้อย บาท ราคาขายปลีกณวันนี้ เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ราคาขายปลีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ ราคา หกพันหกร้อยเก้าสิบ หก core สิบสอง thread เหมือนกัน เทอร์โบ ห้าจุดสี่ กับ ห้า กิก แต่แน่นอน เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ยังไงก็ดีกว่า เห็นไหมดังนั้นเนี่ยทุกอย่างจะเหมือนเดิมนะครับ ต้องไล่ดูก่อนตรงนี้ทุกอย่างเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม ใช่ ดังนั้นเครื่องนี้คือคือเหมือนเดิมแต่ข้างในเนี่ยเป็นแค่ เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ นั่นเองนะครับ โอเคไหมเนี่ยหก core สิบสอง thread เหมือนกัน base clock แพ้ โอเค เทอร์โบไล่ๆกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันคือ ที เอส เอ็ม ซี สี่ นาโนเมตร ก็คือ Raphael กับ Granite เอ่อ Granite Ridge นะครับ โอเค เอ เอ็ม ไฟว์ cache เท่ากันแต่เวต่างกัน เวของ เก้าหกร้อย เอ็กซ์ แรงกว่าอยู่แล้ว สามสิบสอง เมก เว เว เวเยอะกว่า Support Mainboard ดี ดี อาร์ ไฟว์ เนี่ยอันนี้ ห้าพันหกร้อย อันนี้ ห้าพันสองร้อย ที ดี พี เท่ากันนะ ราคาต่างกันตรงนี้ ซิงเกิล โอ้ซิงเกิลแตกต่างกันเยอะนะ แปดหกสองหกสามหนึ่ง สองร้อยกว่าแต้มนะ multi โดนเยอะ หกพันสี่ร้อย กับ ห้าพันห้าร้อย อ่าซิงเกิล สองพันสองร้อย กับ หนึ่งพันแปดร้อย multi หมื่นเจ็ดพัน กับ หมื่นสี่พัน โอ้ต่างเยอะนะ Geekbench สามพันสองร้อย กับ สองพันหกร้อย Geekbench multi หมื่นสี่พัน กับ หมื่นหนึ่งพัน นี่คือ Forza Horizon ห้า ดังนั้นนี่คือ Forza Full เอช ดี ด่านเดิมอะไรเดิม Extreme หมดพลังดิบหมดทุกอย่างครับ frame rate ครับ เด้งขึ้นมาร้อยแปดมึงอย่าบอกแล้วเท่ากันนะไม่แน่เดี๋ยวเราจะพักหนึ่งก่อนไอ้เหี้ยชนกันได้ แต่ก็อาจจะเป็นเพราะผมผมต้องพูดกว้างๆนะ เจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที อาจจะต่ำไปหรือเปล่า ต่อไป Valorant ครับ โอ้ย ยังไงด่านเดิมเหรอ เนี่ย Valo วัดวัดได้สุด บางคนบอกว่าเอ้ยพี่เปาการ์ดจอต่ำเอ่อการ์ดจอ เจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที ต่ำไปหรือเปล่านะครับ ผมมองว่าถ้าคุณจะซื้อการ์ดจอแพงๆเพื่อมาเห็นความต่างของ ซี พี ยู ผมมองว่ามันเกินไป ที่ผมคิดนะ เกมใดที่วัดได้อีกเกมหนึ่งก็คือ The First The First Descendant อันนี้น่าจะวัดได้เพราะพัฒนาบน Unreal Engine ห้านะ Full เอช ดี ครับ กราฟิกเป็นเหมือนเดิมนะ Ultra เหมือนเดิมนะ ไอ คิว มึงอย่าบอกนะทรงแม่งเท่าเดิมมะเนี่ย เจ็ดสิบ เฟรม เจ็ดสิบเอ็ด เฟรม นี่ด่านเดิมเลยนะ ที่เดิมไอ้เหี้ย frame rate ชนว่ะ โอ้โห The First Descendant นี่ชัดแจ๋วเลยนะไอคิว ว่ามันชนอะต่อไปฮะรัตนพัฒน์วัน กราฟิก Ultra Full เอช ดี เอฟ เอส อาร์ รอจังหวะนี้แหละไอคิว จับ frame rate ได้เลย โอ้ยเฮียเท่าเดิมว่ะ จริงเหรอ ใช่เหรอ โอ้ยคิว ว้าวุ่นเลย Ghost of Tsushima ครับ Full เอช ดี ครับ เอ อาร์ สาม Frame Gen กราฟิกเป็น Very High ครับโอ้ ถ้าเปิด เอ อาร์ สาม Frame Gen เหรอคิว อันนี้ต่างอยู่นะพี่ว่า ถ้าพี่เดานะ ผมไม่รู้ว่าต่างหรือเปล่า อันนี้ร้อยสี่สิบเจ็ด ร้อยห้าสิบเฟรม โอ้ยไม่ต่างว่ะ ไม่แน่เว้ย แล้วก็พังสองจุดเจ็ดเจ็ดครับ Full เอช ดี เอฟ อาร์ Balance ปิด Ray ปรับสุดเหมือนเดิม นี่ด่านเดิมเลยนะ ตรงอย่างเดียวนะ
ตรงอย่างเดียว
ร้อยเฟรมนะ ร้อยสามนี่คือ Cyberpunk เนี่ยสังเกต ซี พี ยู ที ดี พี ไม่เคยเกินหกสิบห้าวัตต์เลยปะ Full เอช ดี เอ ส สาม Frame Gen Very High เปิด Ray อ่ะ frame rate จะเป็นยังไงฮะว้ายเฮียเท่าเดิม แต่ดูว่า ซี พี ยู percentage กินน้อยกินเยอะมันพี่ว่ามันพูดยาก เอาตรงๆผมไม่อยากจะบอกว่า เจ็ดพันห้าร้อย เอ็กซ์ กับ เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ อะ frame rate แม่งก็ไม่ต่างกันหรอก ไม่เกินสามเฟรม ผมจะบอกให้นี่ผมเผื่อไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์
เราเรากดให้ดูด้วย
Full เอช ดี Very High เหมือนเดิม เอฟ เอส อาร์ Balance เหมือนเดิม โอเค มันมันจะมีจริงๆเหรอว่าซื้อ เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ไปทำซื้อซื้อเจ็ดซื้อ สองพันหกร้อยอ่ะใครที่เล่น Ryzen ห้าอยู่อ่ะมันมีเหรอคนไม่เล่นเกมอ่ะน้อยนะอาจจะมีแต่น้อยนะฮะพอไปเล่นเวทก็น่าจะปรับเหมือนเดิมปะทรงเดิมเลยนี่หว่าไอ้คิวเอาตรงๆนะ เอ อาร์ สาม Balance Frame Gen ใช่ปะกราฟิก Very High โอเคเอาตรงๆนะ ถ้าเอา feeling ในการกดเข้าเกมเข้าออกเกมนะ ไม่ต่างไอ้พูดตรงๆนะอย่าโกรธผมนะ ไม่ต่าง เมจิกเฮ้ยผมจะบอกว่าไม่มีไม่มีที่ไหนทำให้คุณดูขนาดนี้นะ นอกจาก I have นะผมจะบอกให้นะ วันนั้นนะดูผมแล้วเนี่ยซื้อผมด้วยนะครับ ใช่ครับเรื่องปกติมากนะครับ
ทุกอย่าง
ทุกโต๊ะโอ้บอกโคตรเป๊ะ ไม่มีใครทำให้คุณขนาดนี้หรอกครับ Full เอชดี
ท้าย
ครับ Full เอช ดี แบบ High ครับ เอฟ เอส อาร์ Balance ครับเฮ้ยคุณนอนไม่หลับจริงนะคุณจำไม่ได้เนี่ยร้อยสิบสามเฟรมร้อยสิบห้าเฟรมอะไรก่อนเวก้า Warzone เสียดายเมื่อวานเราไม่ได้ test แต่นี่ test test เก็บไว้ Full เอช ดี Extreme เอฟ อาร์ สามจุดศูนย์ Balance Frame Gen นะครับ แรงไอ้เหี้ยแค่นี้ Full เอช ดี เอฟ อาร์ สาม Frame Gen ไปดูดิสองครับโอ้โห
สามร้อยก็ก็เกือบอยู่นะ
เออแต่ผมมองว่าถ้าว่าวานเรา test อะเฟรมจะสูงกว่านี้ แต่เสียดายเมื่อวานเราลืมไง
Forza เมื่อวาน เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ เราได้ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฟรม วันนี้ เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ ก็ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมครับ
วาโลอ่ะ
Valo เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ได้ สามร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยสี่สิบ
เออ
เจ็ดพันห้าร้อย เอฟ ได้ สามร้อยหกสิบ ห้าร้อยห้าสิบ
พับ จี ก็อันนี้แล้วแต่ด่านด้วย แต่ว่าต่างเยอะอยู่
อ่าใช่
The First Descendant เท่ากัน
เก้าพันหกร้อยเอ็กซ์เท่ากัน
Ghost เชี่ยห้าเฟรม
ครับ
ลาดับอัดสูงกว่านิดนึง
สูงกว่าด้วยนะ
เฮ้ยทำไมมันไม่ต่างให้กูเลยเหรอวะ
<laughs> ครับ
ไม่ต่างเลยเหรอ
เฟรม
ห้าเฟรมสิบเฟรมพาดิเท่ากัน
เท่ากันเลย
วันฮิวแมน
อ่า
เท่ากัน
เท่ากันเลย
อันนี้ดีกว่าสิบเฟรมอะ Helldiver ทูเท่ากันนะ
เท่ากันโอ้เท่ากันเลย
เฮ้ยเท่า Helldiver ทูเป๊ะว่ะอันนี้เท่ากันด่านเดิมด้วยนะ
ครับ ครับ
วันนี้ผม test แน่นอน บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ยพี่เปาตัววัดไม่มั่นคง
อ่า
หรือว่าตัวตัววัดไม่มั่นคงหรือว่าเราพี่เปาอาจจะวัดด้วยสายตา มันควรต่างกว่านี้ เอาตรงๆนะ ถ้าผมจะยอมจ่ายเงิน สี่พันแปดร้อย เพื่อได้ ซี พี ยู ที่แรงกว่าเนี่ย ในมุมของการเล่นเกมนะ ต้องได้อย่างต่ำสามสิบเฟรมที่มันต่างกันแต่แต่เราไม่เถียงนะครับว่าถ้าใครเอาไปทำงาน
ครับ
พวก Render Photoshop อะไรที่ใช้ ซี พี ยู สูงๆอ่ะ ยังไงนะ เก้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ก็ได้เปรียบ ดังนั้นเนี่ย อย่างที่ผมได้บอกไปว่าเอาไว้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ ไม่ได้มาขายของนะ แค่โชว์ให้ดูว่ามันเท่ากัน
เล่นเกมเท่ากับ เก้าหก เอ็กซ์ เลย
ตามนั้นครับผม วงนอกรู้ใจครับ
วงในครับ
รู้มือ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย